ยี่สิบห้าเนี่ยครับสองห้าเนี่ยครับผมก็คือโวลต์ อ่าแต่ว่าผมไปซื้อมาอ่ายี่สิบห้าโวลต์ไม่มีอ่าเขาจะมีตัวสามสิบห้าโวลต์นะครับผม นี่นะครับสามห้าศูนย์หกนะครับผมอ่าเลขท้ายเท่ากันก็คือแรงดันเท่ากันนะครับแรงดันขาออกนะครับผม อันนี้ก็คือขาเข้านะครับขาเข้าอันนี้ก็ มากกว่าไม่เป็นไรนะครับโวลต์มากกว่าไม่เป็นไรตัวนี้โวลต์น้อยกว่าตัวเดิมนะครับผม นะครับตัวใหม่มากกว่านิดนึงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะมาทำการ วัดดูเมื่อกี้ก็คือ จุดที่เราต่อไฟ เอ ซี เข้านะครับผม ก็คือมันจะเข็มจะตีขึ้นนะครับผม แล้วเรามาดูตัวใหม่นะครับ อ่าเนี่ยนะครับผม ที่มี สัญลักษณ์ที่เป็นบวกนี่นะครับผมก็คือเป็น ไฟ ดี ซี ไฟขาออกนะครับผมก็คือจะทะแยงกัน อันนี้นะครับคู่ไฟบวก ไฟลบขาออกนะครับผมอันนี้ก็แปลว่าเป็นไฟ เอ ซี นะครับนี่นะครับ อ่าเป็นไฟ เอ ซี ตรงจุดนี้นะครับผม อันนี้นะครับ เอ ซี อ่าบวกก็คือไฟกระแสตรงนะครับทะแยงกัน นะครับอันนี้ไฟบ้านของเราก็ตรงทะแยงกันเหมือนกันอย่างนี้นะครับผม ตรงจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ผมก็จะวัดตรงนี้เลยนะครับผมทั้งสองจุดนี้นะครับ ผมก็จะวัดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเข็มตีขึ้นปกตินะครับผม ครั้งที่หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเข็มไม่ตีขึ้นนะครับผม ครั้งที่สอง อันนี้นะครับ ผมลองแตะกันดูอันนี้นะเข็มตีขึ้นปกตินะครับ อันนี้ครับไม่ขึ้นนะครับผม อันนี้นะครับผมจะวัดแค่นี้เองนะครับผม อันนะครับ แล้วดูตัวที่ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้มัน ทะแยงคนละด้านนะครับผมอันนี้นะครับเข็มตีขึ้น อ่านะครับเข็มตีขึ้น อันนี้นะครับก็แปลว่าใช้ไม่ได้นะครับผม นะครับ อ่าอันนี้ไม่ขึ้นนะครับอันนี้ไม่ขึ้นอ่าเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนลองดูนะครับเปลี่ยนตัวนี้ลองดูเลยนะครับผม อ่าเราก็ถอด ของเดิมออกเลยนะครับ อ่าชมไปยาวๆเลยนะครับผม อ่าสีแดงขั้วบวกนะครับผม สีแดงบวกสีดำลบนะครับ อ่ะอันนี้ตัวเก่านะครับผม อ่าแล้วก็ตัวใหม่นะครับ สีดำลบอ่าลบจะอยู่ด้านนี้นะครับผม อ่ะก็เอาเหมือนเดิมเข้าเลยแล้วกันนะครับผม อ่าสอดเข้าไปตรงรูนะครับ แต่ว่าผมอาจจะทำการบัดกรีเพิ่มนะครับผม อ่าแล้วก็ทำการหมุนนะครับ อ่ะเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผม อ่าแล้วก็ตรงขั้วบวกนะครับ อ่าขั้วบวกก็ ตรงทะแยงกันนะครับผมตรงข้ามกัน อ่านั่นนะครับ อ่าแล้วก็ อ่า อีกสองขานี้ก็จะเป็นไฟ เอ ซี นะครับ เอ ซี เอ ซี นี่นะครับผมที่เราจะต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับ เมื่อกี้มองไม่เห็นนะครับผมอันนี้นะครับสองขานี้นะครับก็จะเป็นไฟ เอ ซี เข้านะครับผมทั้งสองขาที่เราจะต่อเข้าตรงนี้นะครับ ดังนั้นผมก็ต่อเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผม ต่อเข้าไปเลยแล้วกัน ไฟ เอ ซี ก็ที่จริงก็สามารถสลับกันได้นะครับผม แต่ว่าผมจะเอา เป็นเส้นไฟบวกนะครับ ก็สามารถสลับกันได้นะครับก็เราก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับผม ต่อเข้าไปเลยแล้วกันนะครับตรงสองขั้วนี้นะครับ ก็สอดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ทำการหมุนนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการบัดกรีด้วยนะครับผม ให้เกิดความแข็งแรงหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือสีฟ้าอีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็นสีเหลืองนะครับผมตรงข้ามกัน แล้วเราก็มาทำการทดสอบกันดูนะครับว่าจะ ตัวแม่เหล็กจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ ก็ต่อเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมขอทำการบัดกรีก่อนนะครับแล้วค่อยมาชมกันใหม่นะครับผมเพราะว่าจะใช้เวลาเยอะจนเกินไปนะครับ อ่ะ ครับผม ก็ บัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม บัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบเข้าไปแล้วก็ มาทำการทดสอบดูนะครับผม ล็อกได้เลยนะครับตัวนี้ วงจรเขาไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ้าผ่านไดโอดบิดตัวนี้ ก็เราก็เช็คดู ตรงขดลวดนะครับผมถ้าขดลวดใช้ได้ปกติก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ เน้นมาตรงไดโอดบิดได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการขันล็อกนะครับ อ่ะแล้วก็ทำการเสียบสายเข้า <coughs> ตัวของขดลวดหม้อแปลงนะครับผม ก็ตามสีอันนี้ก็คือสีแดง อันนี้ดำเหลืองนะครับ แล้วก็ทำการประกอบเข้านะครับผม เดี๋ยวผมขอประกอบประกอบเข้านิดนึงนะครับผม ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาทำการใส่ฟิวส์นะครับผมอันนี้นะครับตัวฟิวส์ ฟิวส์ที่ผมใส่นะครับผม จะอยู่ที่ อันนี้เป็นฟิวส์ยี่สิบแอมป์นะครับผมนะครับ ฟิวส์ยี่สิบแอมป์ ผมใช้ที่ยี่สิบเลยนะครับผม โดยปกติถ้าเราใส่ไปก็คือฟิวส์จะขาดตลอดเลยนะครับผมช็อตแล้วก็ขาดตลอด อ่ะเดี๋ยวทำมามาทำการทดสอบเพื่อนๆลองดูนะครับผมอันนี้ก็คือ อันนี้นะครับ อันนี้มันไม่ดูดอันนี้ก็คือเหล็กนะครับผมนี่นะครับ ยกขึ้นได้เลยนะครับผมทำการเสียบปลั๊กนะครับผม อ่ะตอนนี้ผมก็ทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการ on switch นะครับผม on switch ว่าฟิวส์ของเราจะขาดหรือเปล่านะครับผม อ่านี่นะครับ อ่าฟิวส์ไม่ขาดนะครับผม แล้วก็มีไฟโชว์ก็แปลว่าอ่าตอนนี้แม่เหล็กเรา น่าจะใช้ได้แล้วนะครับอ่าผมทำการยกแม่เหล็กขึ้น ยกตัวสว่านแล้วก็แม่เหล็กขึ้นนะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้ติดแล้วนะครับผม อ่านี่นะครับติดแล้วนะครับ อ่าเหล็กติดขึ้นมาเลยนะครับผม แต่ว่าหนักมากนะครับแล้วผมทำการ ปิดนะครับผม อ่าปิดแล้วผมยกขึ้นใหม่นะครับ อันนี้นะครับ เหล็กเราออกได้เลยนะครับผม อ่าแล้วผมทำการออนใหม่นะครับ อันนี้นะครับ อ่าเหล็กเราขยับไม่ได้นะครับผม อ่าอันนี้ก็แปลว่าใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ อ่าก็เป็นที่ไดโอดบิดนะครับผม อ่าไดโอดบิดตัวนี้นะครับ ช็อตไปนะครับผมช็อตไปแล้วนะครับ อ่าเป็นวิธีการง่ายๆนะครับผม ในการซ่อมนะครับผมสว่านแม่เหล็กนะครับผม ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผม KPCP นะครับก็ต้องขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม